หืม รักรักแม่เหรอ หืมอะไรนะ
อะไรหรอ
แม่ถามหนู
หาแม่
ว่าหนูรักแม่เหรอ
หนูรักรักแม่ รักแม่
จริงเปล่าจริงนะ
จริงเปล่า
จริงนะรักแม่ แม่ไม่รัก บางทีแม่ก็เบื่อ เบื่อถุงดำ น่าเบื่อ น่าเบื่อมาก Morning แม่ก่อน Morning
Good morning Good morning
อ่านั่นแหละแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมาทำเฮ้ยเฮ้ย นะ รักแม่ก็ Good morning Good morning
Good morning Good morning I I love you
I love you รู้แล้ว รู้แล้วว่า love you รู้แล้วนะ อืม แล้วรู้ไหม ว่าหนูกี่ขวบแล้วเนี่ย หนูกี่ขวบละห้าขวบจะหกขวบแล้วนะ ขำเหรอขำอายุตัวเองเหรอแก่ยัง อืมหนูแก่ยังโตยัง จะเข้าเรียนยังเนี่ย จะเข้าเรียนได้ยังหืม จะเข้าเรียนได้แล้วนะรู้ไหม หืม รู้เปล่าว่าตัวเองจะเข้าเรียนแล้วอ่ะรู้ไหมลูก ถุงดำ อะไรยังไม่ได้กินอะไรเลยอิ่มอะไรมา รู้ไหมว่าหนูจะเข้าเรียนได้แล้วอ่ะ หืม รู้ไหมลูก หนูจะเข้าเรียนที่ไหน หาดำ จะเรียนที่ไหนลูก เข้าอนุบาลปะ เขาเปิดเทอมกันเนี่ยไปปะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องยังเป็นเด็ก ใช่ไหม หืม รู้เรื่องป่ะแม่คุยด้วยเนี่ย
อืม
รู้เรื่องไหมรู้ไหม
ใคร
ถุงดำอะรู้ไหมว่าจะฮะจะต้องเรียนหนังสือรู้ไหม รู้ปะ รู้ไหมลูก ว่าจะต้องเป็นนักเรียนน่ะ
อืม
รู้ไหมว่าจะต้องไปเรียนแล้ว รู้เรื่องไหม ไม่โดดมาหาแม่นะ ไม่ต้องมา ห้ามมาห้ามกระโดดจิก
หืม
ต้องมาฮือฮือเลยห้ามกระโดดจิกแม่รู้ไหม หืม ขยันจิกจริงๆ รู้แล้วว่ารักอ่ะ
หืมไปอาบน้ำยังอาบน้ำยังอาบน้ำยัง
ยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่หนูอะไปเหอะไปกินข้าวไปอาบน้ำ ได้แล้วเพื่อนมาเต็มแล้ว เพื่อนมากินอาหารหมดแล้ว
ไปไปนอนกันไปนอนไปนอนไปนอน
เดี๋ยวก่อน เพื่อนมาเต็มแล้วนะกินอาหารหนูหมดแล้วเนี่ย เทเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเพื่อนเยอะจริง หืม ไม่ยืนดูแม่ทำไม หืมถุงดำ ดูอะไร กินกาแฟไหม หืม รักเหรอ
รักแม่ปะ
ใครรักแม่ ใครรักแม่ หืมใครรักแม่ ถุงดำรักแม่เหรอ รักเหรอ คิดถึงเหรอ แล้วแม่ไปทำงานคิดถึงเปล่า คิดถึงจริงเปล่า
จริงเปล่า
จริงปะล่ะ รักจริงปะล่ะคิดถึงจริงปะล่ะ หืม วันๆเนี่ยแม่ก็พร่ำเนี่ยหืม ปากไม่ว่างเพราะหนูนี่แหละมาชวนคุยอยู่ได้ อยากคุยเหรอ อยากคุยกับแม่เหรอ หนูอยากคุย เอาเอาแว่นตาแม่แว่นตาแม่ อยากคุยไหม ใครอยากคุยกับแม่ หืม ถุงดำเหรออยากคุยกับแม่โอ้บิดขี้เกียจเออ อุ้ย ถุงดำอยากคุยเหรอลูกเหรอ หืมอยากคุยเหรอ
แม่
ใครอยากคุยกับแม่ หืมอยากคุยกับแม่เหรอลูกเหรอ หืม หนูอยากคุย แม่ก็นั่งคุยทั้งวันเนี่ยพูดอยู่คนเดียว นะ เดี๋ยวบอกเขาสิคนที่เขา มีลูกอย่างหนูเนี่ยเขา สอนยังไงกัน แต่แม่พูดทั้งวันกับหนูเนี่ย อืม พูดเหมือนคนบ้าเลยพูดอยู่คนเดียว หนูก็ฟังฟังฟัง นะ คุยไปเถอะ เดี๋ยวก็จำได้เองเหรอ พูดเป็นพันคำจำได้คำเดียวเงี้ยอ๋อ หืม ใช่ปะ แล้วอยู่อีกสิบปีเนี่ยจะพูดมากแค่ไหนเนี่ยเราเนี่ยฮะ พูดไหม หรือว่าไม่พูดแล้ว ไม่อยากคุยอ่ะ ใครใครไม่อยากคุยกันแน่ หนูหรือแม่หืม ตาม ฟังจังเลย หืม
หืม
ฟังแม่พูดเหรอ
ทำไมจะทำไม
เอ้า หนูฟังแม่พูดเหรอ รำคาญนะเหรอ รำคาญแล้วก็ไม่พูดก็ได้ ไม่คุยด้วยก็ได้ รำคาญไหม รักไหม รักไหมแม่ อืม ใครรักแม่ อืม ใคร ใครรักแม่เนาะ ใครรักแม่เนาะ
ถุงดำรักแม่
ก็นั่นไง เออ ก็มีถุงดำเนี่ยรักแม่ เฮ้ย ประจบ รักจริงเปล่า จริงไหม หืม จริงปะ
จริงป่ะ
รักจริงนะ โอเคไหม รักไหม รัก รักนะ แม่ก็รัก รักถุงดำ ถุงดำก็รักแม่ อืม ดูเหอะ ดูเหอะ ดูอะไรดูเหอะ อืม เกเร เกเรปล่อยป่าเลยนะ ไปปล่อยป่า ให้ไปอยู่กับคนอื่นแล้วก็ไปเกาะเขานะ หืม จำได้ไหม หืม หลุดไปกี่ครั้งแล้วเราอ่ะ หืม หลุดไปกี่ครั้งแล้ว แล้วไปยืน งง
เก็บไว้อะ
โอ้ยขี้เกียจคุยแล้วเหรอ แม่จะเล่าให้ฟังไงว่าหนูว่าเคยหลุดไปแล้วก็ ไปยืนงงพอแม่เรียกก็บินมาไปยืนใกล้ใครไม่รู้แล้วก็จับไปน่ะเขาก็ไปใส่กรงเล็กๆหนูจะทำยังไง หืม หนูก็อึดอัดไหม หืมใส่กรงเล็กๆแคบๆพอหนูจะอึดอัดไหม แล้วก็ไม่มีใครคุยด้วย อืม ชอบเตลิดนัก หืม เตลิดทีนี้แม่ไม่ตามแล้วนะ แม่จะปล่อยแล้วนะ รู้เปล่า หืม ถ้าไปทีนี้แม่ปล่อยแล้วนะ รู้ไหม หืม ต้องมาเอียงคอไปเอียงคอมาฟังเลย เหมือนจะรู้เรื่อง แต่ที่ไหนได้ไม่รู้ รู้เรื่องเปล่าแม่สอนเนี่ย รู้ไหม หืม สอนหนูเนี่ยรู้ไหม รู้ปะ หาหาเนี่ยไม่รู้เรื่อง รู้นะอย่าออกไปไหน อยู่แต่ในบ้านเรา ข้างนอกมันอันตราย ผู้คนไว้ใจไม่ได้สมัยเนี้ยนะ รู้ไหม รู้ไหมลูก อืม เราต้องอยู่บ้าน รอแม่ แม่ไปทำงานแล้วเดี๋ยวก็มา นะ หนูก็อยู่บ้านเนี่ยนอนมองวิวทิวทัศน์ไปลูก เข้าใจไหม รู้ไหม หืม สอนเนี่ยรู้เรื่องเปล่า หืม ถุงดำมารู้ไหม รู้เรื่องไหม รู้ปะ รู้นะ โอเคนะ แม่สอนหนูเนี่ยหนูรู้ใช่ไหม ฟังที่แม่พูดใช่ไหมลูก แม่ก็เหนื่อยพูดแล้วเนี่ยปากยืดปากยาวเนี่ยหืม ทำไม สงสัยอะไร ฟังแม่เหรอ ฟังแล้วจำไหมลูกหืม เข้าใจไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย เข้าใจเปล่า หืม เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวแล้วนะ นะ โอเคนะ บ๊ายบาย แม่ทำกับข้าวก่อน หนูอยู่ไปก่อนนะ หนูเล่นคนเดียวไปก่อนนะ ไม่ดื้อไม่ซน รักนะ รัก รักไหม รักไหมล่ะ อืม รักไหมล่ะ อ่ะรักไหม รักไหมล่ะ
รักไหมล่ะรักไหมล่ะ
ก็รัก เดี๋ยวไปทำกับข้าวละ ไปละ ไปละ ไปนะ โอเค